บทที่ 3836 อย่างที่อู่ซงป้ากล่าวพวกเขาโล่งใจอย่างมากเมื่อเห็นว่าหยางเฉินไม่เป็นไร ตราบใดที่หยางเฉินอยู่เคียงข้าง พวกเขาก็จะรู้สึกปลอดภัยและมั่นคง แม้จะเจอผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนมาก็ไม่กลัว ผู้อาวุโสใหญ่แห่งคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟก็กลับมามีสติอีกครั้ง รีบลุกขึ้นตามหยางเฉินไป ท่านหยางขอบพระคุณที่ช่วยท่านเจ้าเมืองของเราไว้ ฉันจะจดจำความเมตตานี้ไว้เสมอ เมื่อท่านต้องการอะไรในอนาคต ฉันจะไม่ปฏิเสธและฉันจะตัดสินใจแทนท่านเจ้าเมืองไปของเราเอง ในคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟตราบใดที่ยังมีสมบัติที่ท่านชอบ ท่านก็สามารถเอาไปได้แม้ว่าคฤหาสน์เจ้าเมืองของเราจะถูกทำลายไปมาก แต่รากฐานของเราก็ยังคงแข็งแกร่ง ผู้อาวุโสของเมืองหงไฟรีบตามหยางเฉินไป ขณะที่นำทางหยางเฉินเพื่อนำไปอยู่สู้ไปรักษา เธอก็ขอบคุณหยางเฉินอย่างจริงใจ และกล่าวว่าเธอต้องการแสดงความขอบคุณต่อหยางเฉิน หยางเฉินขัดจังหวะผู้อาวุโสใหญ่ทันที และกล่าวอย่างใจเย็นว่า ผมช่วยท่านเจ้าเมืองไปไม่ใช่เพื่ออะไร แต่ท่านช่วยคนรอบข้างของผม ตอนนี้ผมกับเธอเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน การที่ผมช่วยท่านเจ้าเมืองไปนั้น สมเหตุสมผล ท่านไม่จำเป็นต้องขอบคุณผม หยางเฉินไม่เคยช่วยเหลือใครเพื่อผลประโยชน์ เขาช่วยเหลือเฉพาะคนที่ควรได้รับความช่วยเหลือเท่านั้น แม้เงินทองและสมบัติเหล่านั้นจะมีประโยชน์ในการฝึกฝน แต่หยางเฉินก็ไม่ใช่คนร้าย ประเภทที่ฉวยโอกาสบนความทุกข์ของคนอื่น เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งภายนอกสำหรับเขา เมื่อเห็นหยางเฉินพูดเช่นนี้ผู้อาวุโสแห่งเมืองหงไฟก็ตกตะลึงเช่นกัน และยิ่งชื่นชมหยางเฉินมากขึ้นเรื่อยๆ เธอเห็นว่าหยางเฉินนั้นจริงใจมากในเวลานี้ และไม่มีความเท็จใดๆ ในโลกบูโบราณกลางนั้นมีคนอย่างหยางเฉินน้อยมาก พวกเขาในเมืองหงไฟสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหยางเฉินได้ เธอรู้สึกว่านี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดที่เมืองหงไฟเคยทำมาตลอดหลายปี ในขณะนี้เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมหยางเฉินถึงมีบุคคลสำคัญอย่างสาวหิมะที่พร้อมจะช่วยเหลือเขาอย่างลับๆ เพราะหยางเฉินไม่ใช่คนธรรมดา หลังจากนั้นหลังจากที่ผู้อาวุโสใหญ่พาหยางเฉินไปยังห้องของไปอยู่สู้ เธอปิดประตูอย่างมีสติแล้วออกไปเหลือเพียงหยางเฉินและไปอยู่สู้ในห้อง สำหรับหยางเฉินถึงแม้จะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาพบกันในวันนี้ แต่ผู้อาวุโสของเมืองหงไฟก็ยังคงไว้วางใจหยางเฉิน เขาไม่ใช่คนประเภทที่ชอบเอาเปรียบคนอื่นอย่างแน่นอน เขาจะต้องช่วยอยู่สู้ได้อย่างแน่นอน แต่ อยู่สู้ก็อยู่ในวัยใกล้แต่งงานแล้ว ในโลกบูโบราณนี้มีเพียงหยางเฉินผู้นี้เท่านั้นที่จะทัดเทียมกับอยู่สู้ของเราได้ แม้อายุยังน้อยแต่เขาก็มีความสามารถมาก เขาเป็นดั่งบุตรแห่งโชคชะตา เขากับอยู่สู้ธิดาแห่งสวรรค์ของเราเป็นคู่ที่เหมาะสมกันอย่างสมบูรณ์แบบ ต่อให้หมอนี่จะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่ออยู่สู้ในตอนนี้ก็ไม่เป็นไร ถ้าอยู่สู้เข้ากันได้ดีนี่ถือเป็นเรื่องดี มันจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ต่อการพัฒนาและการอยู่รอดของคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟในอนาคต เอาล่ะ ตราบใดที่เขาสามารถช่วยอยู่สู้ได้ ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหา หลังจากที่ผู้อาวุโสใหญ่แห่งเมืองหงไฟออกจากห้องและปิดประตู เธอเดินครุ่นคิดในใจ แม้จะเชื่อมั่นในนิสัยของหยางเฉิน แต่เธอก็ภาวนาให้ไปอยู่สู้หายดีโดยเร็ว ในขณะเดียวกัน เธอก็คาดหวังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างหยางเฉินกับไปอยู่สู้ ในความคิดของเธอ หยางเฉินเหมาะสมที่จะเป็นสามีของไปอยู่สู้ และไปอยู่สู้ก็เหมาะสมจะแต่งงานกับหยางเฉินเช่นกัน เธอเข้าใจจุดนี้และเธอก็เข้าใจไปอยู่สู้เช่นกัน ในห้องหลังจากที่หยางเฉินวางไปอยู่สู้ลงบนเตียง เขาก็ดูแลอาการบาดเจ็บของไปอยู่สู้อย่างระมัดระวัง แม้ว่าเธอที่อยู่ตรงหน้า เขาจะดูมีเสน่ห์ดึงดูดใจผู้ชายทุกคนก็ตาม แต่ความคิดแบบนั้นกลับมีไว้สำหรับคนอื่นเท่านั้น ในขณะนี้หยางเฉินไม่มีความคิดฟุ้งซ่านใดๆอยู่ในหัว มีเพียงคำว่าช่วยชีวิตคนเท่านั้น บทที่ 3837 แม้ว่าหยางเฉินจะจ้องมองไปอยู่สู้เช่นนั้น แต่ดวงตาของเขากลับแจ่มใสปราศจากความคิดฟุ้งซ่านใดๆ สำหรับหยางเฉินไปอยู่สู้ที่อยู่ตรงหน้าเขานั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงผิวเผินที่งดงาม เดิมทีหยางเฉินกระตือรือร้นที่จะเห็นใบหน้าที่แท้จริงของไปอยู่สู้ เพราะไปอยู่สู้นั้นคล้ายกับหลิวอยู่เยี่ยนมากเกินไป แต่เมื่อเห็นไปอยู่สู้ในสภาพเช่นนี้ ชีวิตของนางแทบจะสูญสิ้นเขาไม่กล้ารอช้า และเริ่มจดจ่อกับการรักษานางทันที หยางเฉินวางไปอยู่สู้ลงบนเตียงเขานั่งขัดสมาธิข้างเตียง ปล่อยกระแสพลังจิตออกจากฝ่ามือทั้งสองทันที กระแสพลังงานทั้งสองกลายเป็นหมอกสีขาวพุ่งออกมาจากฝ่ามือของหยางเฉินในทันที ขณะที่หยางเฉินเริ่มใช้ทักษะกระแสพลังงานทั้งสองก็เต็มไปด้วยแรงผลักดัน ขณะที่หยางเฉินโบกมือไปข้างหน้า กระแสพลังงานทั้งสองก็เข้าสู่ร่างของไปอยู่สู้โดยตรง เดิมทีหยางเฉินสามารถตรวจและรักษาเธอได้ด้วยตนเอง ซึ่งน่าจะยุ่งยากกว่านั้นมากอย่างไรก็ตามเนื่องจากไปอยู่สู้เป็นผู้หญิง หยางเฉินจึงไม่ได้ทำเช่นนั้นด้วยความสุภาพเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด ดังนั้นหยางเฉินจึงเชื่อมต่อกับไปอยู่สู้ผ่านกระแสพลังจิตทั้งสองนี้ณขณะนั้นขณะที่จิตสำนึกของหยางเฉินทำงาน สภาพร่างกายของไปอยู่สู้ก็ปรากฏขึ้น ผิวพรรณตั้งแต่ขาวผ่องไร้ที่ติดเส้นเลือดและเส้นลมปราณรวมถึงกระดูกที่หักล้วนปรากฏชัดในจิตใจของหยางเฉินณขณะนั้นเห็นได้ชัดว่าไปอยู่สู้ถูกหยางเฉินมองเห็นอย่างทะลุปรูโปร่ง แม้ว่าหยางเฉินจะไม่มีความคิดฟุ้งซ่านใดๆในใจ แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงเลือดและพลังปราณที่พวยพุ่งออกมาเมื่อเห็นร่างที่สง่างามนั้น ทว่าจิตใจของหยางเฉินยังคงบริสุทธิ์ แม้ว่าเขาจะควบคุมพฤติกรรมบางจุดไม่ได้ แต่เขาก็ยังสามารถควบคุมความคิดตนเองได้ เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลย เพราะอาการบาดเจ็บของไปอยู่สู้ในขณะนั้นยังคงสาหัสมาก ซี่โครงเกือบทั้งหมดของเธอหัก เธอเคยใช้พลังภายในพยุงตัวเองมาก่อน และเส้นลมปราณหลายเส้นก็พังเช่นกัน ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเธอที่จะพยุงมันไว้ได้นานขนาดนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้หยางเฉินประหลาดใจ คือหลังจากที่เขามองไปอยู่สู้ ทุกอย่างเกือบจะเหมือนกับหลิวอยู่เยี่ยน ตอนที่เขาอยู่ในหุบเขายาสวรรค์ก่อนหน้านี้ หยางเฉินก็ช่วยหลิวอยู่เยี่ยนไว้ และเขารู้จักหลิวอยู่เยี่ยนทุกซอก ทุกมุมเป็นอย่างดี ดังนั้นเมื่อเขาเห็นไปอยู่สู้ในขณะนี้ เขาก็พบว่าพวกนางเกือบจะเหมือนกันทุกประการ หากเขาไม่ได้มองหน้าพวกเธอหยางเฉินคงคิดว่าไปอยู่สู้และหลิวอยู่เยี่ยนเป็นคนเดียวกัน เพราะทั้งสองมีปานที่แขนที่ดูเหมือนกันเป๊ะ เมื่อหยางเฉินพบว่าไปอยู่สู้และหลิวอยู่เยี่ยนดูคล้ายกันมากก่อนหน้านี้ เขาจึงคาดเดาอย่างกล้าหาญในใจ และตอนนี้หลังจากเห็นปานเดียวกัน หยางเฉินก็มั่นใจมากขึ้นว่าการคาดเดาครั้งก่อนของเขาต้องถูกต้อง ครั้งหนึ่งหลังจากที่หยางเฉินได้รู้จักกับหลิวอยู่เยี่ยน เขาคาดเดาว่าประสบการณ์ชีวิตของหลิวอยู่เยี่ยนนั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เธอคงไม่ใช่ลูกของชาวไร่สมุนไพรในหุบเขายาสวรรค์ ต่อมาหยางเฉินพบว่าจี้ราศีมีนบนสร้อยคอที่หลิวอยู่เยี่ยนสวมใส่ยิ่งยืนยันการคาดเดานี้ ท้ายที่สุดจี้ราศีมีนเป็นเกรดสูงมาก คนทั่วไปไม่สามารถหาได้ยิ่งไปกว่านั้น เธอยังเป็นเพียงชาวไร่สมุนไพรราวกับทาสในหุบเขายา การครอบครองจี้หยกคู่นี้ยิ่งเป็นไปไม่ได้ จี้หยกคู่นี้เป็นสัญลักษณ์ของสถานะอันสูงส่ง ตราบใดที่ไม่ใช่จี้หยกที่หลิวอยู่เยี่ยนเก็บได้ ก็ย่อมแสดงให้เห็นว่าตัวตนของหลิวอยู่เยี่ยนนั้นพิเศษอย่างยิ่ง บทที่ 3838 สิ่งที่ทำให้หยางเฉินประหลาดใจคือจี้ราศีมีนอีกครึ่งหนึ่งของหลิวอยู่เยี่ยนนั้นไม่ได้อยู่ในครอบครองของหลิวอยู่หาง น้องชายของเธอ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าประสบการณ์ชีวิตของหลิวอยู่เยี่ยนนั้นพิเศษยิ่งนัก หลิวอยู่เยี่ยนดูเหมือนจะมีความลับมากมาย แต่ละอย่างทำให้หยางเฉินรู้สึกซับซ้อนและยากที่จะเข้าใจ เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าจี้ราศีมีนคุณภาพเยี่ยมอีกครึ่งหนึ่งนั้นเข้ามาในหุบเขายาสวรรค์ได้อย่างไร และมันมาอยู่ในมือของพ่อแม่ของหลิวอยู่เยี่ยนได้อย่างไร และถูกมอบให้เธอสวมใส่แทนหลิวอยู่หางโดยเฉพาะ เพราะก่อนหน้านี้มันยากที่จะเข้าใจ หยางเฉินจึงไม่ได้ไตร่ตรองอย่างรอบคอบ แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะยากสำหรับเขาเล็กน้อย แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขามากนัก เขาเชื่อว่าตราบใดที่ประสบการณ์ชีวิตของหลิวอยู่เยี่ยนยังไม่เป็นอย่างที่พูดไว้ ความจริงของเรื่องนี้ย่อมปรากฏในอนาคตอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ทำให้หยางเฉินประหลาดใจคือเขาไม่เคยคิดที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตนเอง ผลที่ตามมาคือเขาเพิ่งมาถึงคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟ เขาพบสิ่งแปลกประหลาดเช่นนี้ เขาพบคนที่ดูคล้ายกับหลิวอยู่เยี่ยนมาก นี่เป็นสิ่งที่หยางเฉินไม่เคยคาดคิดมาก่อน ครั้งหนึ่งหยางเฉินคาดเดาว่าจี้ราศีมีนของหลิวอยู่เยี่ยนมีอีกครึ่งหนึ่ง หรืออาจเป็นคนอื่นคนคนนั้น อาจเป็นคู่หมั้นในวัยเด็กของหลิวอยู่เยี่ยน หรือพี่ชายหรือพี่สาวแท้ๆของหลิวอยู่เยี่ยน หรือแม่ที่แท้จริงของเธอถึงกระนั้น หยางเฉินคิดว่าคงอีกนานกว่าจะได้เห็นภาพเช่นนี้ เพราะ ในที่สุดเขารู้จักหลิวยู่เหยียนก็เพราะเหตุการณ์แปลกประหลาดหลายอย่าง เขาบังเอิญเข้าไปในหุบเขายาสวรรค์โดยไม่ได้ตั้งใจและได้รับการช่วยเหลือจากหลิวอยู่เยี่ยน นั่นคือตอนที่เขาพบจี้ราศีมีนนี้ ดังนั้นการหาจี้หยกคู่ใหม่จึงเป็นเรื่องยากมาก หลังจากที่หยางเฉินพบว่าไปอยู่สู้และหลิวอยู่เยี่ยนมีความคล้ายคลึงกันมาก เขาก็คาดเดาสิ่งเหล่านี้ได้ทันที ดังนั้นสายตาของเขาจึงมองไปที่คอของไปอยู่สู้ โดยไม่รู้ตัวคนอื่นๆ ไม่เข้าใจพฤติกรรมของหยางเฉินในตอนนั้น และคิดว่าพฤติกรรมของหยางเฉินนั้นมากเกินไปเหมือนกับการพึ่งพากำลังของตัวเองเพื่อกลั่นแกล้งไปอยู่สู้ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือหยางเฉินแค่ต้องการดูว่าไปอยู่สู้สวมจี้ราศีมีนแบบเดียวกับหลิวอยู่เยี่ยนที่คอของเธอหรือไม่หยางเฉินได้พิจารณาจี้ราศีมีนของหลิวอยู่เยี่ยนอย่างละเอียด และเขาสรุปได้ว่าต้องมีจี้ราศีมีนอีกครึ่งหนึ่งอย่างแน่นอน หากเขาสามารถหาจี้ราศีมีนอีกครึ่งหนึ่งบนไปอยู่สู้ได้ หยางเฉินก็จะเข้าใจอย่างเป็นธรรมชาติว่าทำไมไปอยู่สู้ถึงดูคล้ายกับหลิวอยู่เยี่ยนมาก จากรูปลักษณ์และอายุของไปอยู่สู้ รวมถึงความคล้ายคลึงกับหลิวอยู่เยี่ยน หยางเฉินคาดเดาว่าหากไปอยู่สู้มีจี้ราศีมีนอีกครึ่งหนึ่ง เธอน่าจะเป็นพี่สาวฝาแฝดของหลิวอยู่เยี่ยน นี่เป็นสิ่งเดียวที่หยางเฉินคาดเดาได้ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามหยางเฉินกลับผิดหวังแม้ว่าไปอยู่สู้จะมีสร้อยคออยู่ด้วย แต่มันก็เป็นแค่สร้อยคอไม่มีจี้ใดๆเลย นับประสาอะไรกับจี้ราศีมีนอย่างหลิวอยู่เยี่ยน ในตอนแรกหลังจากเห็นสร้อยคอที่ไปอยู่สู้ หยางเฉินรู้สึกตื่นเต้นมาก คิดว่าอีกไม่นาน เขาจะสามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของหลิวอยู่เยี่ยนได้ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่เห็นจี้ราศีมีนบนสร้อยคอ ซึ่งทำให้หยางเฉินผิดหวัง มันเกินความคาดหมายไปมาก เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าถ้าทั้งสองคนไม่ได้เป็นญาติกัน พวกนางจะมีความคล้ายคลึงกันได้อย่างไร ดังนั้นหยางเฉินจึงเลือกใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์โดยไม่ลังเล เพื่อดูว่ารูปร่างหน้าตาของไปอยู่สู้เหมือนกับหลิวอยู่เยี่ยนหรือไม่